วิธีชนะใจคนที่มีโลกส่วนตัวสูง หลายคนกำลังเป็นอยู่ใช่ไหมว่าเฮ้ยเราจะชนะใจผู้ชายอะที่เขามีโลกส่วนตัวสูงได้ยังไงวะจะเข้าไปคุยก็ไม่กล้า จะทักทายเฮ้ยก็ไม่กล้านะครับหรือจะแชทไปก็ไม่ตอบเว้ยอ่านแต่ไม่ตอบเว้ยคือมีอะไรที่คุณจะต้องคิดอีกเยอะเลยผมจะมาบอกวิธีหนึ่งที่ง่ายที่สุดและหลายคนไม่รู้เลยนะซึ่งคลิปทั้งหมดนะผมพูดจากประสบการณ์ล้วนๆเลยส่วนใหญ่นะครับก็มาจากตัวผมเองนั่นแหละและส่วนหนึ่งก็คือเกิดจากเพื่อนที่มาปรึกษาคนที่มาปรึกษา ตั้งแต่ยังวัยต่อแตะเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมพูดและแนะนำออกไปจากปากผู้ชายคนนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่คุณนำไปใช้ได้จริงๆนะส่วนใครที่ยังไม่เชื่อนะครับไม่เป็นไรนะแต่ให้คุณไปลองดูก่อนอย่าเพิ่งเชื่อครับให้คุณนำวิธีต่างๆที่ผมพูดเนี่ยไปลองดูก่อนแต่ก็ปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตคู่ของคุณนิดนึงกลับเข้ามาเรื่องของการที่คุณจะเอาชนะใจผู้ชายที่มีโลกส่วนตัวสูงได้ซึ่งผมเองก็เคยเป็นคนที่มี จริงๆก็ยังมีอยู่นะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงตลอดเวลานะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมครับคนที่มีโลกส่วนตัวสูงเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่ามีเกราะป้องกันอะไรไม่รู้เขาเยอะเต็มไปหมดเลยแต่คุณจะเจาะเกราะป้องกันนั้นได้ง่ายนิดเดียวครับเพราะว่าไม่ว่าเขาจะเป็นใครเกิดมาจากไหนสิ่งที่เขาต้องการก็คือเขายังต้องการความจริงใจและการยอมรับเช่นเดียวกันกับสิ่งที่ผมเคยเป็นนะผมถึงเข้าใจนะเรามาบอกคุณได้ถ้าเกิดใครฟังคลิปนี้คุณต้องนำไปใช้เลยคุณจะต้องเจาะเขาในเรื่องของความจริงใจความจริงใจมันก็อาจจะกว้างนิดนึงให้ลึกกว่านั้นก็คือความจริงใจที่คุณให้เขา คุณอาจจะต้องเริ่มจากการที่ไปคุยกับเขาให้เป็นเพื่อนก่อนและวิธีก็ผมพูดไปหมดแล้วแหละเนาะก็คือคุณอาจจะต้องไปหาข้อมูลแล้วว่าเขาชอบสิ่งไหนยิ่งมีโลกส่วนตัวสูงเท่าไหร่นะครับคุณยิ่งต้องลงลึกให้ได้มากที่สุดเช่นถ้าเกิดเขาชอบเกมอะไรยังไง เล่นวันไหน <laughs> เวลาไหนทำอะไรบ้างคือพอคุณไปสืบได้เนี่ยคุณจะสามารถคุยกับเขาได้เขาจะตอบคุณเยอะขึ้นเพราะว่าคุณคุยในเรื่องที่เขากำลังสนใจอยู่ให้เริ่มจากความสัมพันธ์การเป็นเพื่อนก่อนเพราะว่าเขามีโลกส่วนตัวสูงไงเขาอาจจะมีเกราะป้องกันเยอะหรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่อายอย่างผมเนี่ยเป็นคนที่เขินเป็นคนที่อายนะครับเป็นคนที่พูดไม่เก่งมาก่อนด้วยนะดังนั้นเนี่ยผมถึงเข้าใจนะบางครั้งเนี่ยคุณไปจีบเลยเนี่ยเขาอาจจะเฮ้ยผู้หญิงมาจีบเหรอเขาจะรู้สึกแปลกๆแล้ววิธีการก็คือให้คุณอ่ะเริ่มจากคุยในเรื่องที่เขาชอบก่อนที่เขากำลังสนใจในตอนนั้นพอคุณคุยนะเขาจะคุยกับคุณ แล้วคุณก็เริ่มความสัมพันธ์จากการเป็นเพื่อนก่อนพอคุณเป็นเพื่อนมันเปิดแล้วไงประตูเปิดแล้วกรอบป้องกันเขาออกมาแล้วอ่ะคุณค่อยๆก้าวเข้าไปสู่ในใจเขาได้ด้วยวิธีการต่างๆการพูดคุยกันส่งรอยยิ้มการชื่นชมเขาการทำให้เขามีความสุขมีรอยยิ้มอะไรเงี้ยค่อยว่ากันต่อแต่ขั้นแรกคือคุณจะต้องเจาะเกราะให้ได้ก่อนด้วยวิธีการเป็นเพื่อนของเขาก่อนและจริงใจกับเขาตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ